สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะฟ้าก็จะทำนายด้วยไพ่ยิปซีการงานการเงินนะคะ แล้วก็เลขนำโชคของคุณชาวธาตุน้ำก็มีราศีมีนนะคะ กรกฎ พิจิกนะคะ ฟ้าทำนายให้ในช่วงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหก นี้นะคะ ทุกครั้งที่ฟ้าจะทำนายให้นะคะ ฟ้าจะขอบารมีครูบาอาจารย์ทุกครั้งนะคะ ขอให้ผลการทำนายแต่ละหัวข้อแต่ละคำถามของคุณชาวธาตุน้ำเนี่ยให้ออกมาได้ตรงและใกล้เคียงกับคุณมากที่สุดนะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก็รับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานดวงการงานชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎพฤศจิก ช่วงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก ค่ะ ขอพลังงานดวงการเงินชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎ พฤศจิก ช่วงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก ค่ะ ขอพลังงานค่ะ ค่ะ ดวงการงานนะคะ คุณชาวธาตุน้ำนะคะ ก็จะมีราศีมีนนะคะ กรกฎพฤศจิกนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหก เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมถ้าการงานท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะอ่ะคุณได้พลังงาน Wheel of Fortune นะคะ คุณได้พลังงาน Temperance นะคะ คุณได้พลังงาน The Hermit นะคะ คุณได้พลังงาน Six of Pentacles นะคะ คุณได้พลังงาน The Moon นะคะ เป็นพลังงานที่ท่านใดที่ทำงานในองค์กรกิจการทำงานพนักงานประจำเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำงาน ในรูปแบบใดตำแหน่งใดก็ตามแต่นะคะ ในช่วงนี้นะคะจะมีอารมณ์พลังงานบางท่านบางเกณฑ์ชะตาเนาะเหมือนกับวิตกกังวลในสายอาชีพการงานนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่า ด้วยว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแบบมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในสายการงานนะคะ พลังงานบอกบอกเลยว่าไม่ได้มีอะไรแย่เลย ท่านใดที่มีอารมณ์พลังงานในรูปแบบนี้วิตกกังวลเนาะ ในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งในที่การงาน บอกเลยว่าพลังงานเนี่ย คุณจะโยกย้ายในตำแหน่งหน้าที่การงานเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะคะ คุณได้พลังงาน Wheel of Fortune นะคะ หลายๆท่านหลายพลังงานนะทำงานประจำในองค์กร และทำงานมานานแล้ว แล้วมีผลงานนะ บอกเลยว่าในช่วงนี้นะคะ ที่ฟ้ากล่าวมาข้างต้นเนี่ย คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ บอกก่อนนะคะ ไม่ใช่ทุกท่านนะ ต้องบอกก่อนสำหรับท่านที่ทำงานมุ่งมั่นมานานนะ ทำงานเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ แล้วก็ท่านใดที่วิตกการเนี่ยวิตกกังวลในเรื่องของการงานที่ฟ้ากล่าวมาเมื่อสักครู่นะว่าเออจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยแต่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ บอกเลยนะคลายคลายคลายปัญหาในเรื่องความวิตกกังวลนั้นไปเนาะ อ่ะแล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่ ทำธุรกิจออนไลน์นะคะที่ผ่านมาอาจจะซบเซาหรือสิ่งใดก็ตามแต่แต่ในช่วงนี้นะคะธุรกิจออนไลน์คุณจะ ดีมากๆกว่าที่ผ่านมานะคะส่วนท่านใดที่ทำธุรกิจ ส่วนตัวนะคะในช่วงนี้ก็จะดีขึ้นนะคะมีการขยับขยายด้วยหลายท่านนะคะหลายๆองค์กรหลายๆกิจการนะมีการมองหาทำเพิ่มเติมก็จะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ได้รับความร่วมมือนะคะจากลูกน้องบริวารนะคะแล้วก็ เพื่อนร่วมงานต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ฟ้าก็ลืมบอกไปว่าสำหรับท่านที่ทำงานองค์กรทำงานประจำก็จะได้รับความร่วมมือ ในในองค์กรนะนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามแต่จะได้รับความร่วมมือนะคะช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีในช่วงนี้นะก็ทำให้การงานของคุณคล่องตัวขึ้นนะคะแล้วก็โปรเจกต์ต่างๆก็คลี่คลายขึ้นนั่นเอง นะคะก็ สำหรับท่านใดที่วิตกกังวลฟ้าก็พูดอีกครั้งนะคะ ก็อย่าไปวิตกกังวลเลยนะคะก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีบางท่านรองานรอนะงานใหม่หรือมองหางานใหม่ที่เหมาะกับท่านก็ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าพลังงาน Wheel of Fortune เนี่ยก็จะบ่งบอกถึงการงานของหลายๆท่านนะดวงพลังงานของคุณชาวธาตุน้ำเนี่ยจะพลิกร้ายกลายเป็นดีทั้งหมดเลยนะคะจะมีโชคดีในเรื่องของการงานท่านใดที่เดินทางไกลไปทำงานก็จะมีโชคดีโปรเจกต์นั้นก็จะประสบความสำเร็จนะคะก็ท่านใดที่นะเอ่อจะต้องเดินทางไกลก็ดีค่ะเดินทางไกลแบบไปต่างประเทศไปดูงานไปอะไรเงี้ยก็มีความประสบความสำเร็จก็ให้เลิกคลายกังวลในของพลังงาน The Moon ไปนะคะ นะแล้วก็บางท่านบางเกณฑ์บางท่านก็ชอบทำบุญอยู่แล้วเพราะเนี่ยบุญกุศลเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในศาสนาใดก็ตามแต่ต้องบอกก่อนเป็นพลังงานโดยรวมเนาะคุณจะทำบุญในในรูปแบบต่างๆคุณบุญกุศลของคุณในช่วงเนี้ยจะกลับมาช่วยทำให้คุณเนี่ย การวิตกกังวลหรือความตึงเครียดหรือกิจการที่ซบเซาหรือสิ่งใดก็ตามแต่ช่วงนี้จะดีมากนะฟ้าก็พูดอีกครั้งว่า ท่านใดที่ทำงานในองค์กรทำงานประจำนะไม่ว่าคุณอยู่ตำแหน่งใดก็ตามแต่แล้วทำมานานแล้วนะเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งฟ้าพูดอีกครั้งนะอ่าแล้วก็ท่านใดที่มองหางานอยู่ก็มีโอกาสโชคดีในในช่วงนี้มากๆขอให้ไฟหางานให้เต็มที่ด้วย นะคะก็พลังงานเนี่ยไม่ได้มีอะไรแย่เลยมีแค่ความกังวลของตัวคุณชาวธาตุน้ำหลายๆท่านนั่นเองถ้าใครเข้ามารับชมรับฟังก็ปรับสมดุลพลังงานเลยนะคะแล้วก็ฟ้าก็ลืมบอกไปว่าเอ่อหลายๆท่านเนี่ยในช่วงนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะเมตตาคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณก็ลองไปเวลาที่ไม่สบายใจลองไปปรึกษาคนคนนั้นดูคุณก็อาจจะรู้ว่าเป็นใครจริงไหมล่ะคะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนั่นเองช่วงนี้นะ ก็ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลแค่ปรับสมดุลอารมณ์พลังงานแค่นั้นเองขอให้ทุกๆท่านทุกๆพลังงานว่าคุณจะอยู่ในช่วงเอ่อในทำงานในรูปแบบใดก็ตามแต่ขอให้ประสบความสำเร็จ successful เลยนะคะ ดวงการเงินของคุณชาวธาตุน้ำนะคะอ่ะก็จะมีมีนนะคะกรกฎนะคะพฤศจิกในช่วงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหก เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะฟ้าก็จะพูดทุกครั้งว่าเป็นพลังงานโดยรวมถ้าการเงินท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะคุณได้พลังงาน The Strength นะคะคุณได้พลังงาน King of Wands นะคะคุณได้พลังงาน Ten of Wands นะคะคุณได้พลังงาน Ace of Pentacles นะคะคุณได้พลังงาน The Fool นะคะ เป็นพลังงานที่หลายๆท่านนะคะ ชาวธาตุน้ำเนาะท่านใดที่มีภาระ มีภาระค่าใช้จ่ายบางท่านมีภาระหนี้สินอะไรก็ตามแต่ แล้วเข้ามารับชมรับฟังพอดีว่าเออในช่วงนี้นะถ้าเข้ามาฟังเออจะเป็นยังไงนะจะฝ่าวิกฤตการเงินไปได้ไหมการเงินจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมจะมีโชคไหมนะคะก็บอกเลยว่าคุณได้พลังงาน The Strength นะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างในช่วงนี้นะหลายๆท่านหลายพลังงานคือหาเงินเก่ง <laughs> ไม่ว่าหลายๆท่านต้องบอกก่อนว่าอ่าทำงานประจำอยู่แล้วแล้วก็ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างด้วยนะแล้วก็จึงทำให้ถึงแม้ว่ามีภาระหนี้สินหรือค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยนะ คุณก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะบอกเลยช่วงนี้คุณจะฝ่าวิกฤตการเงินไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ บางท่านเนี่ยนะคะ ก็คิดว่าเออการการงานของคุณเนี่ยนะจะเป็นอย่างไรจะ มีปัญหาไหมในเรื่องของรายได้ต่างๆที่แบบจะติดขัดไหมบอกเลยธุรกิจการงานคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในธุรกิจการงานใดก็ตามแต่ในช่วงนี้ธุรกิจของคุณนะจะนำการเงินที่ดีมาให้กับคุณในช่วงนี้การเงินจะหมุนตัวคล่องขึ้นมากนะคะทำให้คุณเนี่ยหายใจหายคอโล่งขึ้นนะคะหลายๆท่านที่ทำกิจการของตัวเองเนาะแล้วก็ท่านที่คิดว่าเอ๊ะช่วงนี้จะมีโชคไหมบอกเลยว่าเหงื่อตกคุณจะได้เงินนะคะโชคยังไม่ได้เปิดหมายความว่าถ้าคุณคุณจะไฟทำงานเงินจะได้จากการทำงานล้วนๆเลยไม่ว่าคุณจะ ทำงานในรูปแบบใดก็ตามแต่บอกเลยว่าการเสี่ยงโชคเนี่ยน้อยมากดวงยังไม่ได้เปิดแต่ท่านใดที่อยากเสี่ยงโชคอยากลองดูก็ลองดูแต่ว่าเบานิดหนึ่งนะคะเนาะ นะคะก็จะผ่านไปได้นะคะภาระหนี้สินหรือภาระค่าใช้จ่ายหนักอึ้งต่างๆก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเหมือนพลัง Ace of Pentacles นะคะแล้วก็บางท่านบางเกณฑ์ตาบางพลังงานก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เป็นเพศตรงข้ามกับกับคุณเนี่ยก็คอยหยิบยื่นช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยถ้าคุณเอ่ยหลายๆท่านหลายพลังงานนะมีการเอ่ยเนี่ยเขาก็จะช่วยคุณในเรื่องของการเงินก็นอกจากจะได้การเงินจากการที่เราน้ำพักน้ำแรงเราการทำงานไฟเต็มที่แล้วเนี่ยนะคุณก็ยังจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาช่วยเหลือการเงินถ้าคุณเอ่ยนะคะก็หลายท่านเป็นในรูปแบบนี้ฟ้าก็สรุปพูดอีกครั้งว่าท่านใดที่ทำธุรกิจ ของตัวเองว่าคุณจะทำธุรกิจการงาน ของตัวเองสิ่งใดก็ตามแต่ นะคะช่วงนี้คุณจะผ่านฉลุย นะจะมีรายได้เข้ามาให้คุณได้ยิ้มนิดหนึ่ง นะคะแบบปกติ ได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปหมุนอยู่นั่นนะนะแต่ในช่วงนี้คุณจะยิ้มนะมีพอเหลือพอแบบเออให้ได้ไปใช้ชีวิตซะเหมือนพลังงาน The Fool เออได้ไปใช้จ่ายส่วนตัวบ้างได้ไป relax บ้างนะคะเพราะหลายๆท่านหลายท่านต้องบอกก่อนว่า การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไปนะไม่เหลือที่จะพอแบบไปใช้จ่ายส่วนตัวเลยแต่ในช่วงนี้นะคะสิบหกถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกในหลายๆท่านหลายพลังงานชาวธาตุน้ำ นะนอกจากคุณจะฝ่าวิกฤตด้านการเงินไปแล้วหมุนตัวคล่องขึ้นแล้วคุณก็จะมีเงินแบบใช้จ่าย ให้ชีวิตตัวเองได้มีความสุขไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยให้เหลือพอได้มีความสุขกับเขาบ้างนะคะก็บอกก่อน นะก็เป็นพลังงานโดยรวมท่านใดที่ดีแล้วขอให้ดีขึ้นไปฝากพูดอีกครั้งนะคะขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะมี โชคดีในเรื่องของการเงินนะคะนะขอขอให้สมหวังนะคะไม่ว่าท่านใดที่รอคอยข่าวข่าวด้านการเงินก็ขอให้สมหวังขอให้ประสบความสำเร็จนะทุกๆด้านเลยขอให้สมหวังมีความสุขค่ะ ค่ะก็มาถึงกันแล้วนะคะมีทุกคลิปนะคะเลขนำโชคของคุณชาวธาตุน้ำนะคะราศีมีนกรกฎพิจิกช่วงวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกมีเลขอะไรบ้างเป็นไกด์ไลน์ให้นะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเรื่องตัวเลขนะคะ คุณได้เลข แปดนะคะ คุณได้เลขสามนะคะ คุณได้เลขสี่ค่ะแปดสามสี่นะคะ ขอให้โชคดีทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะก็ครบแล้วนะคะทั้งการงานการเงินแล้วก็เลขนำโชคนะคะฟ้าก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องฟ้ามาโดยตลอดนะคะแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็ฝากรักษาดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีภายจิตใจด้วยนะคะภายในดีสู่ภายนอก ดีเราก็จะดึงดูดสิ่งที่เข้ามาจริงไหมล่ะคะทั้งการงานการเงินความรักดีชีวิตดีเพื่อนร่วมงานที่ดีสิ่งใดก็ตามแต่ดีแน่นอนถ้าพลังงานชีวิตดีเนาะ ก็ปรับสมดุลพลังงานด้วยนะคะท่านใดที่ต้องปรับอารมณ์ความรู้สึกเป็นเรื่องที่ดีจริงถ้าหากว่าท่านไม่รู้ว่าต้องปรับอย่างไรท่านก็ลองไปรับชมรับฟังวิทยากรเก่งๆในหลายๆช่องทาง YouTube หรือท่านใดเฝ้าเข้าทางไหนก็ลองดูนะคะก็ ไปให้ถูกจริตกับคุณเนาะก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ